แลกสเปคที่ใกล้เคียงกับราคาที่แตกต่างกันถึง 3,000 บาท ระหว่างตัว Pro และตัว Elite ของ 3 แบรนด์ชั้นนำที่ร้าน Ari Football จะมีข้อแตกต่างตรงไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปชม
มาเริ่มกันที่ Puma Future 8 โดยทั้ง 2 ตัวทั้งตัว Pro และตัว Elite จะมี Power Tape และชุดพื้น 360 Degree Agility ที่เหมือนกัน ในส่วนของบริเวณข้อเท้า ตัว Pro จะใช้เป็นผ้า knit แบบธรรมดา ส่วนตัว Elite จะใช้เป็น Lycra knit ที่มีความยืดหยุ่นและมอบความกระชับที่มากกว่า รวมถึงเทคโนโลยี Fusion Pod และ Grip Control Pro ที่เพิ่มการล็อกและการสัมผัสบอลที่ดีมากยิ่งขึ้น และสำหรับเจ้าตัว Elite จะมีแผ่นรองพื้น Nano Grip พร้อมคุณสมบัติลดแรงกระแทกและการลื่น มาต่อกันที่ Nike Phantom GX2 กับตัว Pro และตัว Elite โดยทั้ง 2 ตัวนี้จะใช้เป็นชุดปุ่มเดียวกันนั่นก็คือ Nike Cyclone 360 แต่จะแตกต่างกันที่บริเวณ Upper โดยตัว Elite จะมีเทคโนโลยี Grip Knit ที่มีความเหนียว ยืดหยุ่นและกระชับ ช่วยควบคุมลูกฟุตบอลได้ดี ทั้งการจับบอลและการยิง รวมถึงน้ำหนักที่ตัว Elite จะมีน้ำหนักเบากว่าตัว Pro และสุดท้ายกับ Adidas Predator FT หรือตัวมีลิ้น โดยทั้งตัว Pro และตัว Elite ทั้ง 2 คู่นี้แทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันทั้งรูปทรงหรือ texture ต่างๆ รวมถึงในส่วนของบริเวณ Upper ที่ใช้เป็นเทคโนโลยี Hybrid Truss ที่เหมือนกัน แต่ทั้ง 2 ตัวนั้นจะมีความแตกต่างกันที่บริเวณชุดพื้น โดยตัว Elite จะใช้เป็นเทคโนโลยี Control Frame 2.0 ที่ทำให้ตัว Elite นั้นมีน้ำหนักเบามากกว่าตัว Pro นั่นเอง
และนี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับของตัว Pro และตัว Elite ของทั้ง 3 แบรนด์เลยที่ร้าน Ari Football เพื่อนๆ จะเลือกตัวไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยฮะ